ตอบคำถามเพื่อนท่านนี้ครับอาจารย์ครับผมฝึกบัญชีทดลองมาเยอะแล้วอยากจะเริ่มใช้ทุนจริงอาจารย์เคยบอกว่าให้เริ่มจากพอร์ตเล็กๆก่อนคือมันต้องเริ่มแบบไหนตารางการเดินเงินเป็นยังไงครับ ผมว่าเพื่อนคิดถูกแล้วนะฮะที่เราใช้บัญชีทดลองจนมากพอละต่อไปเนี่ยพอร์ตจริงผมแนะนำอย่างนี้ครับให้เอากำไรต่อไม้ที่1บาทครับเพื่อนๆสามารถใช้ตารางการเดินเงินของคุณ Best View Upgrade ครับสามารถใช้ได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับตารางการเดินเงิน1บาทนะครับไม้1เนี่ยเราเน้นที่30เพราะว่าขั้นต่ำที่ต้องลงเท่านั้นหลังจากนั้นมองแค่ว่าเป็นการคืนทุนครับวิธีการทำตารางการเดินเงินและวิธีการเทรดเป็นอย่างไรไปดูกัน เพื่อนๆครับตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าแอป Exnova เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ตรงนี้ฮะผมเอาไปเอาที่90นะฮะจะได้เอาใจเพื่อนๆที่เป็นคนใหม่นะครับนี่นะฮะตั้งค่าไว้90ครับกำไรต่อไม้ที่1บาทเลยนะฮะอย่างที่บอกไปครับเราจะเน้นที่ไม้1ครับ30บาทที่เหลือเนี่ยจะเห็นว่าเป็น1บาทนะครับไม่ต้องซีเรียสเลยครับเพราะว่าเราคิดว่าเป็นการคืนทุนก็พอนะครับนี่นะฮะตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆสามารถแคปหน้าจอใช้ได้เลยนะครับ7ไม้เนี่ยทุนอยู่ที่ 2,000 กว่าบาทเองนะครับเดี๋ยวลองดูนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะใช้แบบกราฟ10วิแล้วก็ใช้เป็น indicator นี้ครับ Double SMA นะฮะค่อนข้างแม่นครับ10วินะครับเดี๋ยวลองดูนะฮะเดี๋ยวเราปรับค่าก่อนนะฮะเป็นที่30นะครับเป็นครับอย่าลองดูนะฮะ นี่นะครับตอนนี้มันเริ่มงุ้มเข้านะฮะงุ้มเข้านี้ต้อง put นะฮะเป็นครับ เน้นเส้นสีแดงเป็นหลักครับยังไม่ฮะยังไม่งุ้มเข้านะครับมันเงยขึ้นครับถ้าเงยขึ้นต้องเป็น call นะครับ ถ้าเกิดมันแหกกว้างๆเนี่ย call เลยนะเป็นครับจัดไปครับเดี๋ยวลองดูครับเนี่ยนะฮะ เราผิดนะครับไม้1นะครับไม้2ครับลงที่35บาทครับไอ้35ตรงนี้ถือว่าเป็นการเอาคืนก็พอนะครับอย่าคิดว่าได้บาทหนึ่งเลยฮะ เอาทุนคืนก็พอนะครับเดี๋ยวลองดูนะฮะ เตรียมตัวฮะเดี๋ยวผมจะลงในแท่งต่อไปนะครับเป็นครับ เดี๋ยวลองดูฮะถ้าเกิดมันตัดนะครับถ้ามันตัดชัดๆเนี่ยผมจะลงพุทนะครับเป็นครับนี่นะฮะอีกนิดนึงครับ อีกนิดนึงนะฮะรออีกแท่งหนึ่งครับ เดี๋ยวเตรียมลงเลยครับเป็นครับเตรียมตัวนะฮะจัดไป ลองดูครับนี่นะฮะไม้2ของเราเป็นยังไงครับเรียบร้อยนะครับ อย่างเงี้ยนะครับก็คิดว่าได้ทุนคืนก็พอนะครับแล้วก็กลับไปที่ไม้1ใหม่ครับเน้นที่ไม้1นะฮะตอนนี้เป็นช่วงขาลงครับเตรียมลงพุทครับเป็นครับ เดี๋ยวลองดูนะฮะ ผมลงพุทไปก่อนนะครับเป็นไงฮะผิดอีกแล้วนะครับ ผิดแล้วไม่เป็นไรครับเป็นครับเราก็ไปไม้2เหมือนเดิมนะฮะแล้วก็ตามทุนคืนเหมือนเดิมครับข้อดีก็คือถ้าเกิดเรารับโบนัสเนี่ยมันก็ได้ turn ด้วยนะครับ อย่าลองดูนะครับ คราวนี้เตรียมตัวลงไม้2ใหม่ครับเป็นไงฮะแก้คืนได้ไหมน่าจะได้ฮะชิวๆนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามเทรดให้ถูกไม้1นะเป็นครับจะได้รู้ว่ากำไรไม้1ก็ได้ไปเลยฮะ30 บาทนะครับ อย่าลองดูฮะลงรัวๆลงรัวๆจัดไปลองดูฮะไม้1ถูกเลยหรือเปล่าน่าจะได้ครับเรียบร้อยนะครับอย่าดูประวัตินิดนึงครับเป็นครับ ดูว่าเป็นยังไงนะฮะเนี่ยฮะลองสังเกตดูนะครับอันนี้อันเก่าของผมนะฮะเดี๋ยวผมจะได้ดูฮะอันนี้ครับล่าสุดครับเราผิดไม้1ถูกไม้2ผิดไม้1ถูกไม้2เห็นไหมครับตามนี้แล้วก็อันสุดท้ายครับถูกไม้1เลยนะครับเพื่อนไปลองใช้กันนะครับตารางการเดินเงินนี้สามารถดาวน์โหลดได้ที่ Linktree ของนิรนามเทรดเดอร์นะครับเป็น Best View Upgrade นะฮะหวังว่าเพื่อนจะชอบกัน